องค์นาคราชรู้เช่น เห็นได้ชัด เป็นวิบัติ ของมนุษย์ ที่ตาม ตอน จงเก็บกด อดกลั้น อย่าสั่นคลอน ทนไปก่อนแล้วจะดี ไม่มี ภัย บัดนั้นองค์ นาคาเนรมิต อิทธิฤทธิ์ ให้ร่างเก่า นั้น เลือนหาย ต้องตามหา เนื้อคู่ มาข้างกาย เหมือน คลายปรากฏตน ดังมน ตรา